สวัสดีครับ
ก็สวัสดีจ้ะ
คุณลุงได้ยิน
เป็นไงครบ
ผมชัด
ฮะ
คุณลุงได้ยินผมชัดไหมครับ
ฮะมี
ได้ยินชัดไหม
ฮะชัดได้ยินได้ยิน
ได้ยินเสียง ครับผมผมได้ยินชัดครับ
เออได้ยินได้ยินเสียงผมชัดไหมล่ะ
ชัดเจนครับ
เออชัดเจนเอาโอเคโอเค
คุณลุงสบายดีนะครับ
ก็เรื่อยๆละคนอายุเก้าสิบกว่า
ครับ
ไม่เจ็บไม่ไข้ก็บุญแล้ว
ครับ
นะแต่มันก
ช่ว็ง
ไม่ใกล้ฝั่งอะนะ
<laughs>
ถ้าถ้าจะไปก็
ยังครับยัง
ให้ไปอย่างสงบสงบ
ครับ
อย่า ทรมาน
ยัง ดูสดชื่นดีครับคุณลุงยังโอเคครับ
ก็ ก็คิดว่าคง ฮะ
คุณลุงดูสดชื่นดีครับยังดูสดชื่นดีครับ
ฮะ
คุณลุงดูสดชื่นดีครับ สดชื่นสดใสดี
สดชื่นนะ
ครับ อ่า
<laughs> ก็ก็อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ ก็ไม่มีอะไรนี่ก็ วันวันหนึ่งก็ นั่งอยู่ในห้อง
ครับ
อ่านหนังสือบ้าง ฟังวิทยุ ดูทีวีน้อยหน่อย
ดูข่าว อืมครับ
เพราะว่า ทีวีมันมีข่าวไปช่วงๆ
ครับ
แต่วิทยุโดยเฉพาะอสมทเนี่ย
ครับ
เขา มีข่าวตลอดวัน แล้วก็
ครับ
มีรายการสนทนากันเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็ฟัง
ครับ
ฟังเราก็จับมาเป็นประเด็น จดเอาไว้บ้างเขียนบ้างอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็บางทีก็เราใช้เวลาว่างๆ คือ หลายคนเป็นโอ้โหแม้กระทั่งลูกผมเองก็เป็นห่วง ห่วงว่าพ่ออยู่ในห้อง
ครับ
ห้องไม่ใช่เล็กนะห้องก็ใหญ่พอสมควรละ
ครับ ครับ
ว่านั่งอยู่ในห้องคนเดียว ไม่ได้คุยกับใคร
ครับ ครับ
กลัวจะเป็นโรคซึมเศร้าอะไรแบบว่าเหล่านี้
ครับ
ผมเองผมก็ไม่ซึมเศร้าอะไร
ครับ แต่
ก็ก็ก็แปลกไปอย่างไม่ซึมเศร้าเพราะว่า
ครับ
ดูข่าวโน้นดูข่าวนี้ไปเรื่อยๆเสร็จเรียบร้อย
แต่
แล้วก็
ครับ
จับข่าวมาเขียนวิเคราะห์บ้างอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็นั่งนึกถึงเรื่องเก่าๆนั่งนึกถึงเรื่องเก่าๆ
ตามตาม ครับ
ที่มันผ่านๆมาแล้ว
ครับ
บางทีก็เออนึกเออมันก็ นึกแล้วมันก็มีความสุขดีหรอก
ครับ
สมัยโน้นนะ
ครับ ก่อนเข้าเรื่องนิดหนึ่งครับขอขัดนิดหนึ่งพอดีคุณลุงพูดเมื่อกี้เรื่องที่คุณลุงนั่งอยู่ในห้อง ผมฟังมาพวกวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับคือจริงๆมนุษย์เราต้องออกมาตากแดดมากครับคือถ้าคุณลุงอยู่ในห้องจริงแต่คุณลุงออกมาเดินตากแดดมันก็จะช่วยได้เยอะครับเพราะว่าแดดเนี่ยกับมนุษย์เนี่ยมันมันช่วยให้เรา มันมีปฏิกิริยาทางเคมีต่อกันครับมันทำให้เราสดชื่นสดใสอะไรได้ด้วยครับกับการที่ อยู่ในห้องแล้วไม่ได้รับแสงเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้ามีโอกาสคุณลุงก็ออกมาเดินรอบๆบ้านบ้างก็ได้ครับ มานั่งรอบ
ก็
รอบบ้านรับแดดก็จะดีครับ
ก็อย่างที่เอ็ดดี้ว่านะ
ครับ
ผมไม่เจอแดดเลย
ครับ
อยู่ในห้องนะ
ครับ
ตอนเนี้ยถ้ามาเห็นตัวจริงก็ขาวจั๊วะเลย นะแล้วก็
ครับ
อาจจะไปอยู่ในแดด ห้องที่มันมีนอกชานเนี่ย
ครับ
เขาปลูกเอาไว้แล้วห้องนอนที่ผมใช้อยู่เนี่ย
ครับ
มันไม่เจอแดด
ครับ
มันจะ แดดผ่านเฉยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเจอแดดก็ต้องออกไปข้างนอกบ้านนอกห้อง
ครับครับ
คือลงไปข้างล่าง
ครับ
ทีนี้ไอ้การขึ้นลงเนี่ย
อ๋อลำบากหน่อย
มันไม่เหมือนแต่ก่อน
ครับ
มันลงเองก็ไม่มันก็ อาจจะลงได้หรอก แต่ก็ไม่แน่ใจอาจจะตกกระได
แต่ไม่ปลอดภัย ครับครับ
อาจจะตกกระได
ไม่ได้เลยครับอันนี้สำคัญ
ไอ้การขึ้นเนี่ย
ครับ
มันก็ มันก็พูดง่ายว่าทั้งขึ้นทั้งลงมันลำบาก
ครับ
จะต้องใช้คนอื่นมาช่วยเพราะฉะนั้นเวลาลูกก็ไปทำงานกันหมดเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะไปลงยังไงอ่ะคนใช้ก็ทำงานบ้านไปอะไรไป
ครับ
มันก็จะไป
อย่างนั้นไม่ได้
จะอยู่ในห้อง
ครับอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้
อ่าไอ้เรื่องโดนแดดเนี่ยยอมรับว่า
ครับ
ผมโดนแดดน้อยที่สุด
ครับ
แล้ว ก็รู้ว่าคนเราต้องโดนแดด
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาได้มีโอกาสออกไปนอกบ้านไปเจอหมอเนี่ย
ครับ
หรือพ่อลูกก็พาไปเที่ยวตลกตลาดที่ไหนเนี่ยพยายามจะโดนแดดให้ได้
ครับ
นะมันก็ มันไม่ได้ไปทุกวันด้วย
ครับ
สามเดือนสี่เดือนไปครั้งเนี่ยมันมันก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ มันแต่แต่ก่อนนี้เราเดินเหินเองได้ขึ้นก็ได้ลงก็ได้ได้
ครับ
ตอนนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อน มัน
ครับ
เนี่ยมันมันมันเสียตรงเนี้ย
ครับ
อย่างอื่นไม่มีอะไรเลย
ก็ไม่ไม่เป็นไรครับ ครับครับ ตามต้องตามต้องตามสถานการณ์นะครับตามสะดวกครับ ก็ถ้าถ้ามีโอกาสเดินออกมาก็ก็ถ้ามีโอกาสก็เดินมาครับถ้าไม่มีโอกาสก็ก็อย่าเสี่ยงครับเดินขึ้นเดินลงเองนี่ไม่ได้เด็ดขาด
คือ ก็ ก็ก็ ก็พยายามเออมันก็ดูเนี่ยผมมองดูเนี่ย ไม่เห็นแดดแล้วแดดผ่านไปแล้ว
ครับ
ผ่านไปห้องลูกลูกชายแล้วหลาน
ครับ
หลานชายแล้ว คนละห้องแล้ว
ครับ
เพราะผมอยู่ทางด้านตะวันออก <coughs> แดดมันก็ขึ้นตะวันออกไปแล้วไปตะวันลงตะวันตกเลยมันผ่านไปแล้วเนี่ย
ครับ
ขนาดนี้ก็ผ่านไปเยอะแล้ว คือเรียกว่าเอาพูดง่ายๆว่าไม่เจอแดดกันแล้วกันแต่ก็
ครับ
ไม่รู้ไปจะทำยังไงนะก็พยายาม
ครับ
ออกกำลังกายในห้องเดินบ้างอะไรบ้างพวกนี้
ครับ
เขย่งบ้าง ทีแรกใช้นั่งยอง
ครับ
ๆนั่งยองขึ้นยองลงพวกนี้หมอบอกยานะหัวเข่าจะเสีย
ไม่ได้ครับไม่ได้ ใช่ครับใช่
เออ
ใช่ครับ
ให้เขย่ง
เอาแค่เอาแค่เดินเดินก็ใช้ได้ครับ เดินเดินใช้ได้
หมอบอกให้ใช้วิธีเขย่งเอา
ครับ
เขย่งพับอย่างเงี้ยยกอย่างเงี้ยดึกดึกอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็เย่งห้าสิบที
โอ้ได้เยอะนะครับได้เยอะ
เออหมอบอกหมอบอกโอ้โห เขย่งแค่สิบทียี่สิบทีก็พอแล้วผมเขย่งห้าสิบที
<chuckles> ครับ ครับ
แล้วก็เดิน เดินในห้องเนี่ยนับก้าวเอา
ครับ
เก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าไปเลยจนถึงห้าร้อยเก้า
โอ้ก็เยอะครับ
เช้าห้าร้อยเก้าเย็นห้าร้อยเก้า
ครับ
นอกนั้นก็นั่งนั่งมั่งนอนมั่ง
ครับ ก็ใช้
แล้วก็
ครับผม ก็เปิดหน้าต่างรับลมอะไรบ้างก็ดีครับเปิดเปิดหน้าต่างรับลม
เอาว่าไป ก็ผมผมก็เปิดหน้าต่างรับอากาศข้างนอก
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ผมปิดเปิดแอร์
ครับ
เพราะว่า กรุงเทพตอนนี้ร้อน ร้อนมาก
ฝุ่นด้วย ครับ
ร้อนร้อนมาก
ครับ
ไอ้ฝุ่นฝนมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอากาศมันร้อนมาก
ครับ ครับ
ก็ปิดห้องเปิดแอร์
ครับ
พอสรุปแล้วเราอยู่ในห้องแอร์มันก็อย่างเงี้ยขาว
เดี๋ยวผม ครับ
แล้วก็น้ำหนัก พยายามชั่งก็ ยืนหกสิบห้า
โอ้กำลังดีครับ ผมว่ากำลังดี
หกสิบห้ากิโล
ครับ
เออ
กำลังดี
ยืนหกสิบห้ากิโล
ครับ
แล้วก็การกินการอยู่แล้วก็ ยังอยากกินเหมือนเดิม
ครับ
อยากกินโน่นอยากกินนี่ แล้วกินได้อันนี้ เมื่อวานเนี่ย รายการมันมีรายการเขาบอกสิบข้อของคนที่ใกล้ตาย
ครับ
ให้รู้ว่าสิบข้อเนี่ยมีการสิบข้อนี้เมื่อไหร่แสดงว่าตัวเองจะใกล้ตายแล้ว
โอ้ เหรอครับ
เออ
<laughs> อะไรนะครับ
เออ ของแพทย์ข้อแรกก็คือว่าเบื่ออาหาร
อ๋อ ครับ
เคยอยากกินนึกเบื่ออาหารไม่อยากคือพูดง่ายๆว่าเป็นโรคเบื่ออาหาร
ครับ
ผมก็จับข้อเดียวโรคเบื่ออาหารผมไม่เบื่อ
ครับ
ผมยัง
ยังกินได้ดียังอร่อยอยู่
กินอยู่ยังอยากกินอยู่ก็เออเอาก็ผ่านพ้นไปได้
ครับ จริงครับจริงครับ
ทีนี้